สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วกับช่อง Super Biker Spark หนึ่งสามห้า ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูปั๊มเบรกนะครับ ยี่ห้ออะไรเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะฮะบอกเลยว่าสุดสุดแน่นอนครับได้ตัวนี้มาโอ้ดีใจมากอ้าวไปเราจะไปชมกันเลยไปครับอ่าแล้วครับนี่แหละครับเจ้าหน้าตากล่องของปั๊มที่ผมว่าแพงและสุดยอด นี่ใครๆก็รู้จักครับยี่ห้อนี้ BREMBO นะฮะ บอกเลยว่าของแท้นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูรอบๆกล่องก่อน ว่าหน้าตารอบๆกล่องเป็นยังไง นี่นะครับรอบๆกล่องก็จะประมาณนี้ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ่ายจากโทรศัพท์มือถืออ่าถ้ามีสปอนเซอร์ก็ขอกล้องดีๆสักตัวเข้าก็ได้นะครับจะเป็นพระคุณมากๆเลยครับอ่ะมาแกะกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงเฮ้ยทำไมมันแกะยากเนี่ยนะครับในกล่องก็เขาจะให้มาอย่างนี้นะครับนี่เป็นใบรับประกันจากทางร้านนะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับนะกล่องเขาก็นี่นะครับอ่ายังไม่ต้องแกะนะเอาไว้ก่อนดูอย่างอื่นก่อนอ่านี่ก็เป็นใบคู่มือยาวเฟื้อยเลยนี่เยอะแยะเลยนี่ก็ใบคู่มือแล้วก็จะเป็นนี่ครับอะไรเนี่ยอ๋อ gift voucher คูปองแลกซื้อนะครับนี่ครับในราคาประมาณนี้ตามนี้เลยเอาละเราจะมาดูพระเอกของงานกันครับโอ้โหนี่ครับบอกเลยเลยว่าอือหือถ้ากล้องโฟกัสให้เนี่ยจะดีมากเลยโอ้โหบอกเลยว่า งานจริงงานแท้เนี่ยโอ้โหสวยงามมากนี่ดูกันรอบๆอือหือเฮ้ยนี่มันต้องโฟกัสอย่างนี้หน่อยสินี่นะครับให้ดูกันรอบๆมานี่ก็จะเป็นตอกรหัสมานะฮะดูกล้องโอ้โฟกัสด้วยยะไม่มี auto focus นะฮะมือจิ้ม <laughs> เป็นนวลโฟกัสนะผ้าเบรกก็มีมาให้ด้วย อืม งานแท้มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ บอกเลยว่าโอ้โหสุดมาก กว่าผมจะ ตัดใจซื้อได้นี่โห ใช้เวลานานพอสมควร นี่ โอ้โหแต่ได้มาคุ้มคุ้มค่าครับกับ เงินที่เสียไปนะ นี่ ถ้าเจ้าของแบรนด์นี้เห็นนะ ถ้าสปอนเซอร์ด้วยก็จะดีมากนะครับอันนี้ผมมารีวิวให้เพื่อนๆ ได้ดูกันนะครับว่าปั๊มแท้เป็นยังไง นี่นะครับโอ้โห นะครับนะแล้ว อี พี ต่อไปผม จะเอา ปั๊มแท้เนี่ย มา เทียบกับปั๊มเทียมนะครับ ที่ตามขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ว่า มันแท้ของแท้กับของเทียมเนี่ยมันต่างกันยังไงต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ โอเคนะครับ โอ้โห นะ นี่ครับอืม ชุบ เดี๋ยว อี พี นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ อี พี ต่อไปอย่าลืม รอติดตามชมนะครับเปรียบเทียบปั๊มแท้กับปั๊มเทียมครับสำหรับวันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ